สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันวรลักษณ์ปัญญาทิติพงศ์นะคะสำหรับตำรับที่จะสาธิตในวันนี้ก็คือยำมะม่วงนะคะ ซึ่งยำมะม่วงที่เราจะสาธิตวันนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยจะนำไปใช้รับประทานคู่กับอาหารคาวชนิดอื่นๆนะคะ เช่นปลาทอดหรือไข่ต้มนะคะ เรามาดูส่วนผสมของยำมะม่วงที่เราจะทำในวันนี้เลยนะคะ นะคะเราจะมีมะม่วงสับสองถ้วยตวง กุ้งแห้งหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมซอยบาง เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำยำมะม่วงกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลลงน้ำปลาลงไป เราควรจะผสมน้ำตาลกับน้ำปลาให้ละลายก่อนนะคะ การที่เรานำน้ำตาลกับน้ำปลามาผสมก่อนเนี่ยนะคะ เราต้องการให้น้ำตาลเนี่ยละลายนะคะ หลังจากที่เราคลุกกันแล้วเนี่ยนะคะ มันจะได้ซึมซับเข้าไปในส่วนผสมของเรานะคะ แล้วเราก็ไม่ควรที่จะนำนำส่วนผสมอื่นมามาผสมก่อน เพราะว่ามันจะทำให้ส่วนผสมนั้นเนี่ยช้ำนะคะ เมื่อน้ำตาลกับน้ำปลาเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็ใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกนะคะ อันนี้ที่เราใส่ที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็คือเป็นพริกขี้หนูนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยจะสามารถใส่เป็น พริกป่นก็ได้นะคะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วเนี่ยเราก็ใส่หอมซอยนะคะ และมะม่วงสับนะคะ มะม่วงที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นมะม่วงที่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ เนื่องจากว่าเราเราชิมมะม่วงเนี่ย คนที่รู้สึกอ่อนเพลียหรือว่า รู้สึกคลื่นไส้นะคะ เมื่อรับประทานมะม่วงดิบเนี่ยจะทำจะทำให้มี ความรู้สึกที่สดชื่นขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะไม่คลุกนานนะคะ ถ้าเราคลุกนานเนี่ยก็มันจะทำให้มะม่วงเนี่ยช้ำนะคะ แล้วก็มีลักษณะของน้ำที่ไหลออกมามากขึ้นนะคะ เมื่อคลุกส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะจัดใส่จานนะคะ สำหรับมะม่วงที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวที่ที่เด่นมากนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ชอบรสชาติเปรี้ยวของน้ำดอกไม้ก็สามารถใช้มะม่วงชนิดอื่นได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยำมะม่วงนะคะ สามารถรับประทานได้ทั้งปีเลยนะคะ เนื่องจากว่ามะม่วงเนี่ย เป็นผลผลิตที่เกษตรกรเนี่ยนะคะ ปลูกขายได้ตลอด ทุกฤดูกาลเลยนะคะ เมื่อเราจัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำมะม่วงที่เราจะทานกับอาหารคาวไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มหรือปลาทอดนะคะ เราก็สามารถตกแต่งได้ด้วยใบผักชีนะคะ ให้สวยงามได้นะคะ แต่สำหรับยำมะม่วงที่เราจะใช้รับประทานเล่นนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ผักชีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตำรับอาหารยำมะม่วงนะคะ ในตอนหน้าวิทยากรจะมีเมนูใดมาสาธิตให้ท่านผู้ชมชมนะคะ ก็รอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ